สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Big Autobigcar นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า ที่ได้รับความนิยม อันดับต้นๆเลยนะครับ มันจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับสินค้าที่ว่านี้ก็คือกล่องกลางท้าวแขนนะครับ ก็คือตอนนี้ปกติจะมีเบาะกลางใช่ไหมที่เป็น เบาะที่ติดกับตัวนี้สำหรับวางแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันเตี้ยไปมันวางแขนคนขับไม่ถึง เราก็จะประยุกต์มาใส่กล่องให้มันสูงขึ้น สามารถเก็บของได้นะครับ วางแก้วได้นะครับ วางของอเนกประสงค์ได้ สามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยนะสวยป่ะ เป็นออปชั่นเสริมที่สวยมากนะครับ ข้างหน้าวางของได้ เก็บของได้ เก็บของยังไงเหรอ มา ดูตรงนี้ฮะ ก็สามารถเปิดได้ เก็บของในนี้ได้นะครับกว้างขวางใหญ่ด้วยนะ เก็บโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จแบต แบตเตอรี่สำรอง ได้หลายอย่างเลย หนาด้วย แล้วก็จะมีแม่เหล็กดูดตรงนี้ครับ ไม่กลัวหล่น นะครับ สวยๆเลยฮะ ก็ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ มีสวิตช์ตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว วางเยติได้ วางขวดน้ำขวดใหญ่ได้ แต่ขวดน้ำขวดใหญ่ไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่า มันเกะกะ มันจะร่วงเอานะฮะ ก็จะเป็นวางทิชชู่ วางแก้วอเมซอน สตาร์บัคอะไรเงี้ยได้ไม่มีปัญหาครับ สามารถเอาช่องเนี้ย วางโทรศัพท์ได้นะ แต่ว่ามันก็กลัวหักเหมือนกัน อันตรายนิดนึง แต่ว่า เอาไว้ใช้อย่างอื่นแทนได้นะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนิดนึงนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ ก็เห็นกันประมาณนี้ก็วางทิชชู่ได้ สามารถหยิบได้ง่ายๆเลย เอื้อมตัวมานิดนึง สามารถหยิบทิชชู่ได้ วางของได้กระเป๋า นะเวลาเดินทางนะต้องใช้แน่นอนครับผม ผมก็ใช้ปกติใช้อยู่แล้วฮะ เดี๋ยวไปดูข้างคนขับกันบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ และนี่คือมุมมองจากทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่ามันยื่นออกมาสามารถ วางแขนได้พอดีเลยคนขับ เวลาขับมันจะได้ไม่เมื่อย นะครับจำเป็นจริงๆต้องมีวางไว้ แล้วก็ช่องนี้สามารถ วางเก็บเศษตังค์วางโทรศัพท์ได้นะ วางโทรศัพท์ได้นิดนึงก็โอเคถือว่าโอเคครับใช้อรรถประโยชน์ได้ ข้อดีหลายๆอย่างที่พูดมาแล้วก็โอเคนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะเดี๋ยวพาไปดูครับ นะครับนี่คือข้อเสียใหญ่ๆของเขาเลยตัวนี้ก็คือ มันจะเป็นปิดแบบนี้นะ แล้วที่สำคัญอะไรสำคัญอยู่ในนี้ครับทุกคนรู้ไหม เปิดฝาเครื่องครับมันต้องถอดออกมาแล้วก็เปิดฝาเครื่องตรงนี้ซึ่ง เปิดยากมากตรงนี้ติดตรงนี้นิดเดียวครับถึงเราจะนานๆเปิดที แล้วก็ อันนี้ หลุดประจำเลยหลุดอยู่อย่างนี้เลย แล้วขับรถตกใจฮะก็คือติดข้อนี้ข้อเดียว สามารถ อาจจะขยับนิดนึงนะฮะแล้วก็สามารถให้มันเลื่อนถอดได้ แต่ถ้าเลื่อนถอดได้เวลาเบรกมันก็จะโค้งนิดนึงอันนี้ก็ติดนิดเดียวครับกับปัญหาตัวนี้ ที่เหลือโอเคหมดสำหรับวางแขนได้เก็บของได้ใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลย สวยๆเวลากลางคืนเนี่ยมองหาอะไรไม่เห็นเนี่ยเปิดตรงนี้ก็จบแล้ว นะเปิดปิดง่ายครับโอเค ข้อดีข้อเสียก็หมดแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูว่า ต้องการไหมสำคัญไหม แต่ถ้าให้ผมพูดก็ สำคัญนะเพราะตรงกลางไม่ได้นั่งอยู่แล้วนั่งลำบากครับ ถ้าเด็กนั่งได้ผู้ใหญ่อย่าไปนั่งครับแต่ถ้านั่งเด็กนั่งก็อันตรายอยู่ดี กฎหมายบังคับอยู่แล้วครับห้ามนั่งถอดเลยดีกว่าจบ นะ ไว้ไอ้นั้นไว้วางแก้วก็ได้เบาะเดิม แต่อันนี้มันจะสวยใสกว่าครับ มาใส่แล้วมันดูหรูขึ้นมาเลยครับ ดู ไม่ใช่เบาะ ดูเป็นของประดับเป็นเฟอร์นิเจอร์ของเรา นะใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ มีขาย หรือจะติดต่อผ่าน น้องมิกเราก็ได้นะครับเดี๋ยวผม ติดต่อมาผมดีกว่าผมจะได้กำไรด้วยนะ สนับสนุนกันนิดนึงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวอะไรให้ดูหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ